สวัสดีได้จ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan อันนี้มันเป็นอัน อันโรงแรมนะคะโรงโรงแรม restaurant แต่ว่าเป็นอยู่นำเรือหลายหลายเด้อค่ะนำฝรั่งเศสนี่จอดเทียบท่าแล้วก็เพิ่น book อันนอนเนาะค่ะเนาะไปหลายคืนบางทีก็เป็นสองสามอาทิตย์เอื้อยว่าหั้นล่องเรือไปแล้วก็คักค่ะ เป็นทั้ง restaurant ที่นอนเนาะค่ะเนาะโรงแรม hotel อัน boat ว่างั้นเถอะไปเรือ กับบรรยากาศล่องเรือว่างั้นเถอะหลายเด้อค่ะทางนี้ แล้วก็เรือเป็นบ้านนี่กันเยอะเพิ่นอันมันเป็นเมืองน้ำเนาะค่ะเนาะเมืองนาน้ำหลาย สภาพแวดล้อมก็งามว่างั้นเถอะไป อากาศดี คนก็เที่ยวเนาะค่ะเนาะต่างประเทศก็ถ้าว่ามาทางเรือก็เยอะค่ะ อังกฤษ ฝรั่งอันเยอรมัน เบลเยียม เนเธอร์แลนด์นี่ก็เยอะเลยนะคะ ออสเตรเลียก็เยอะค่ะ เมื่อวานนี้พ้อมาสองลำบักใหญ่ล่องเรือเพิ่นว่าบ่ได้มาสามปีแล้วเพราะมันเป็นโควิดเนาะค่ะเนาะล่องเรือมาแต่ออสเตรเลียพู้นเด้อค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศเมืองอาซูเรอาซูเรเนาะค่ะเนาะอันบรรยากาศดีค่ะ เป็นเมืองเก่า เป็นสถานอันสถาปนิกสมัยรุ่นย้อนยุค โบสถ์ก็หลายหลาย ถ้าว่าผู้ใดชอบอัน แบบย้อนยุคนี่ก็คุ้มค่าค่ะมาเมืองนี้เธอเอ้ยก็ไปย่างอันสองชั่วโมงครึ่งเพิ่งเข้ามาแล้วมาเฮ็ดขนมปังเนาะค่ะเนาะกินซื้อขนมปังจากร้านเบเกอรี่มา อันเดอะบะแกค่ะเพิ่นเอิ้นเดอะบะแกนี่ก็คืออันเบเกอรี่บักกะไรเนาะค่ะเนาะก็แล้วแต่เราน่ะเอิ้นขนมปังอันยาวๆน่ะค่ะซื้อมา ก็เลยมาอันนั่งกินกับแฟนเอื้อยใส่โวอันใส้กรอกว่างั้นเถอะปะก็แซ่บไปอีกแบบ อันนี้ก็เบิ่งธรรมชาติเด้อค่ะเด้อมื้ออื่นก็ให้เอื้อยก็น่ะล่องไปหม้องที่เรืออันเรืออัน hotel อันเรือเนี่ยค่ะเพิ่นไปนี่ก็มื้ออื่นนี่ก็อู้หลายอันเขื่อนเด้อค่ะ มันเป็นเขื่อนน้อย ปิดเปิดเองเนาะค่ะเนาะมีพนักงานผู้หนึ่งแต่เปิดประตูคนละฝั่งเอื้อยก็ลงเย็นน่ะลงอันที่ว่าเพิ่นวิธีเพิ่นเปิดปิดประตูค่ะก็แต่ว่ามันก็คักค่ะ สภาพแวดล้อมดีงามตา เบิ่งแล้วก็ชื่นใจเนาะค่ะเนาะเว้าตรงๆว่างั้นเถอะปะอันนี้ก็โรงแรมหลายหลายค่ะ โรงแรมร้านอาหาร เพราะมันเป็นท่องเมืองท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะก็บ่ติดอก ตอนแลงๆนี่ก็เต็มนึงเด้อค่ะคนนั่งอยู่นี่ โต๊ะอาหารมันก็มาจัดใหม่แล้วก็คนเต็มเมื่อวานนี่ก็ดึกค่ะฮอด ห้าทุ่ม ห้าทุ่มครึ่ง อากาศดีคนก็นั่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นเมืองฝรั่งเศสนี่คนมันสิกินข้าวตอนนั้น สองทุ่มฮอดอันห้าทุ่มค่ะ ร้านอาหารส่วนมากเขาสิเปิดห้าทุ่มครึ่ง ฮอดห้าทุ่มครึ่ง แต่ว่าถ้าอัน ตั้งแต่อัน ตอนเช้าฮอดสี่โมงแลงนี่มันสิมีแบบดื่มเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดมาเที่ยวก็อย่าลืมเอาเตอติดกระเป๋ามาเด้อค่ะเด้อ มีก็กินได้แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ทำว่าบ่ได้เป็นสั่งอาหารแบบทางบ้านเราเด้อค่ะเพิ่นบ่ได้เปิดแบบนั้น ร้านอาหาร restaurant จริงๆนี่มันต้องเปิดตอนนั้นสองทุ่มฮอดห้าทุ่มกว่าค่ะ อันนี้ก็ ความรู้ใหม่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ้านเรานี่ก็เมืองเอื้อยอยู่นี่ก็สั่งตอนเลยก็ได้เนาะเนเธอร์แลนด์นี่ก็สั่ง เข้าไปแล้วอยากสั่งเตอก็ได้อันนี้บ่ได้ค่ะเพิ่นครัวเพิ่นปิดเพิ่นสิบอกเลย มีแต่ดื่มตั้งแต่เช้าฮอดอันสี่โมงนี่สิเป็นดื่มอย่างเดียวเพิ่นบอก บางสถานที่นี่ตั้งแต่สามโมง สามโมงฮอดสองทุ่มนี่ก็ร้านอาหารปิดเด้อค่ะ ก็ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อถ้าว่ามาเที่ยวกับฝรั่งเศสก็เป็นเมืองอัน มันเป็นเวลาเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ได้เปิดซี้ซั้วเด้อค่ะ บางเทื่อเพิ่นคิดอยากกินข้าวกินเตอเนาะมันเว้นแต่เราอยู่นำโรงแรมเนาะอันนี้แต่ว่าร้านอาหารทั่วไปมันก็ มีเวลาปิดเปิดบ่มีครัวบ่ลางเทื่อก็นั่งดื่มซื่อๆค่ะดื่มพวกไวน์น้ำผลมงละไม้แล้วแต่เราน่ะอันอันนั้น แต่ว่าครัวบ่เปิดก็บ่ได้มีพ่อครัวทำเด้อค่ะเพิ่นก็บอกเลย อันนี้ก็ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อถ้าว่าได้มาเที่ยวก็เอาตัวติดกระเป๋าไป ได้อันนั้นเนาะค่ะเนาะเด้อมันคือว่าน่ะค่ะคนไทยเรามันชอบกินเนาะค่ะเนาะมันบ่ มันบ่คือบ้านเราเด้อค่ะอยู่ทางนี้ แต่ว่ามันก็คุ้มค่ะงามตาสะอาดสะอ้านงามตาธรรมชาตินี่สุดยอดเลยเด้อจ้ะเด้อกับสถาสิสถาปัตยกรรมสมัยย้อนยุคนี่โอ๊ยเยอะขนาดเลยค่ะ อัน ฝรั่งเศสนี่มีทุกเมืองค่ะทั้งเมืองน้อยเมืองใหญ่ ถ้าผู้ใดชอบก็คุ้มเนาะค่ะเนาะมาเที่ยวเนาะ อะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆค่ะ ก็ให้ทุกบ้านมีความสุขเด้อจ้ะเด้อแบบสไตล์เอื้อย Tutaphafan เที่ยวฝรั่งเศสค่ะ